ไอ้งูไอ้โงเห้งจบไปแล้ว แล้วก็เมื่อกี้เอ่อคุณถามว่าอะไรนะ เออคุณอยู่บ้านแล้วแฟนไอ้ไอ้บ้านคุณคุณบอกผมก็บอกคุณไปแล้ววันนี้ผมเขียนพ็อกเก็ตบุ๊กมาทั้งหกเจ็ดเล่มละ ผมจะเน้นมากเลยเรื่องประตู คือเน้นจริงๆแล้วเน้นให้อยู่ด้วยกันแบบ มีความสุขอะนะแต่มันก็มีเหมือนกันในประเภทที่บ้านที่ ผู้หญิงมันอยู่แล้วแบบเป็นใหญ่กุมอำนาจเนี่ย เออกุมอำนาจแบบมีอำนาจมากแล้วก็ไม่ค่อยฟังสามีใช่ไหมอย่างคุณคุณบอกว่าผมไม่ใช่อย่างคุณหรอกใครมันก็ต้องการนะไอ้ที่จะให้ ภรรยาหรือแฟนเชื่อฟังอ่ะแต่คุณไม่ได้สิ่งนี้ไง คือด้วย character คุณน่ะคุณอ่อนผมบอกให้ผมดูจากคิ้วจากตาคุณแล้วคุณเป็นคนโอนอ่อนมาก ก็ถูกปะล่ะอืมคุณพยักหน้าก็ใช่แล้วล่ะแล้วก็ <coughs> อย่างหนึ่งคือคุณอาจจะเกรงใจภรรยาจริงๆมันก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ถ้าเกิดคุณมีความรู้สึกว่าเออเขาข่มคุณมากเกินไปผมบอกแล้วว่าหลักฮวงจุ้ยที่ผมเสริมให้คุณคุณไปใช้เอาไปใช้แล้วกัน คือบ้านคุณเนี่ยประตูมันเข้าทางขวาถูกป่ะ หันประตูออกไปหันหน้าไปข้างหน้าบ้านประตูมันเข้าขวาแล้วเฟอร์นิเจอร์บ้านคุณน่ะมาอยู่ทางขวาเกือบหมดเลย นะตู้โซฟาอะไรก็มาอยู่ทางขวาหมดเลยน้ำหนักมันก็มาทางขวา รถมันก็วิ่งมาทางขวาอีกบ้านน้ำหนักมันไปทางขวาหมดแล้วขวามันคือเสือขาว คือผู้หญิงนะผู้หญิงมันก็เป็นใหญ่อยู่แล้วแหละฮะ เออไม่ต้องถามเลยแน่นอน งั้นคุณก็อยู่แบบไม่ค่อยมีปากมีเสียงหรอก อืม ก็บอกมาถึงตรงนี้แล้วควรทำไงไปคิดเอาแล้วกันก็ขยับเฟอร์นิเจอร์มันให้มันอยู่กันไปทางซ้ายบ้างจริงๆประตูบ้านคุณเนี่ยถ้าอยู่ตรงกลางดีที่สุดรู้ป่ะเออแต่คุณสงสัยตอนสร้างมันมาอยู่ทางขวาแล้วก็ไม่รู้บ้านขวามือเฟอร์นิเจอร์อยู่ทางขวาผู้ใหญ่เออผู้หญิงเป็นใหญ่เท่านั้นแหละผมเห็นมาเป็นซินแสมายี่สิบกว่าปีแล้วแม่งก็อย่างนี้ทุกหลังอะนะ เออ